ว่ากันว่าทางสามแพร่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์มาตั้งแต่โบราณ เพราะเชื่อกันว่ามันคือจุดรวมพลังงานมืดและสิ่งชั่วร้าย ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณเร่ร่อน หรือพลังลี้ลับที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จึงมีข้อห้ามที่ไม่ควรสร้างบ้านตรงจุดนี้ คนโบราณเล่ากันมาว่า ถ้าปลูกบ้านอยู่ตรงทางสามแพร่ง ชีวิตมักจะไม่พบความสงบสุข เจอเรื่องร้ายๆอยู่ตลอดเวลา ในอดีต ผมเคยเห็นบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่ง มันเป็นบ้านที่สวยงาม แต่กลับตั้งอยู่ในตำแหน่งที่หลายคนหลีกเลี่ยง บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ในชุมชน บ้านดอนหวาย ชุมชนที่ดูเงียบสงบ แต่กลับแฝงด้วยความลึกลับ และเรื่องราวที่ชวนขนหัวลุก เรื่องเล่ากันมาว่า เจ้าของบ้านเป็นนายตำรวจใหญ่ ชื่อสารวัตรเจตผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่นับหน้าถือตาในหมู่บ้านนี้ หลังจากสร้างบ้านได้ไม่นาน เขาก็พาครอบครัวเข้ามาอาศัย และบ้านหลังนี้ก็กลายเป็นที่พักพิงสำหรับคนทั้งบ้าน บ้านสองชั้นสีขาวสะอาดที่เคยสวยงาม มีระเบียงกว้างขวาง บานหน้าต่างที่เปิดรับลมได้ทุกทิศ มองเห็นทุ่งนาที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา บ้านที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความสุข แต่ไม่นานหลังจากที่ครอบครัวของสารวัตรเจตย้ายเข้ามา ก็เริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นในบ้าน มีคนในหมู่บ้านเล่าว่าได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนในยามค่ำคืน บางครั้งก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆที่เดินไปมาอยู่บนชั้นสอง ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ข้างบน และเรื่องที่น่าตกใจที่สุดก็คือสารวัตรเจตจบชีวิตตัวเองด้วยการผูกคอตายในห้องนอนของเขาเอง ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร แต่ตั้งแต่นั้นมาบ้านหลังนี้ก็กลายเป็นบ้านร้าง คนที่อาศัยอยู่ในบ้านก็ทยอยล้มหายตายจากไปอย่างน่าสยดสยอง บ้างก็เสียชีวิตจากการตกลงมาจากชั้นสองของบ้าน โดยไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น บ้านหลังนี้จึงกลายเป็นที่หลีกเลี่ยงของทุกคน และเป็นที่รู้กันว่าบ้านหลังนี้เฮี้ยน ผมเคยขับรถผ่านบ้านร้างหลังนี้อยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะเวลาที่ผมต้องเดินทางไปชลบุรี ซึ่งเป็นเส้นทางที่ต้องผ่านบ้านดอนหวายตลอดเส้นทางที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบ และบรรยากาศที่ดูอึมครึมทุกครั้งที่ผมขับผ่าน ผมจะอดไม่ได้ที่จะหันไปมองบ้านหลังนั้น ความเงียบสงบของบ้านที่เคยงดงาม กลับกลายเป็นซากปรักหักพัง เถาวัลย์และต้นหญ้าที่ขึ้นคลุมไปทั่วบ้าน จนแทบมองไม่เห็นพื้นดิน หน้าต่างที่เคยเปิดโล่งตอนนี้ปิดสนิท มีรอยแตกและคราบสกปรกเกรอะกรังตามบานกระจก ราวกับมันถูกทอดทิ้งมานานแสนนาน ผมมักจะผ่านมันในช่วงกลางวัน แต่แค่ในตอนกลางวันมันก็ทำให้ผมรู้สึกขนลุกแล้ว จินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าต้องผ่านในเวลากลางคืนจะรู้สึกยังไง จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ผมไม่มีทางเลือก ผมต้องทำงานล่วงเวลาและกลับบ้านดึก คืนนั้นมืดสนิท แถมยังมีหมอกบางๆลอยอยู่ในอากาศ ผมจำเป็นต้องขับรถผ่านเส้นทางนี้ตอนกลางคืน แถมยังได้เพื่อนร่วมทางที่ไม่เต็มสติติดรถมาด้วย ไอเอกเพื่อนร่วมงานของผม เมาหนักจนไม่สามารถขับรถกลับบ้านได้ ผมเลยต้องพามันกลับมาค้างบ้านผม แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยดีที่ต้องผ่านบ้านร้างในเวลานี้ ไอเอกมันเริ่มต้นด้วยการแหกปากร้องเพลงมาตลอดทาง จนกระทั่งมันเงียบเสียงและหลับไป ผมรู้สึกโล่งใจเพราะไม่อยากให้มันพูดอะไรมาก โดยเฉพาะเวลาที่ผมต้องขับรถผ่านบ้านร้าง ผมรู้ตัวดีว่าบ้านหลังนั้นอยู่ข้างหน้า ไม่กี่ร้อยเมตรจากนี้ ทันทีที่ผมเข้าใกล้ทางสามแพร่ง ความรู้สึกแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น บรรยากาศรอบตัวเหมือนกับจะหนักอึ้งขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ต้นไม้ริมถนนที่เคยสวยงาม ดูเหมือนจะมืดมนและเงียบงันผิดปกติ เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ก็ดังผิดหู ขณะที่ผมขับเข้าไปใกล้บ้านร้างนั้น ความตั้งใจแรกของผมคือไม่หันไปมอง ผมพยายามบอกตัวเองว่า อย่าหันไป อย่ามอง แต่ก็เหมือนมีบางอย่างดึงดูดให้ผมเหลือบมองโดยไม่รู้ตัว แสงไฟจากบ้านร้างสะท้อนกับกระจกหน้ารถ ผมรู้ว่าบ้านนี้ไม่มีใครอยู่ มันร้างมานานหลายปี แล้วทำไมถึงมีแสงไฟได้ ใจผมเริ่มเต้นแรง มือจับพวงมาลัยแน่น พยายามดึงสติกลับมามองที่ถนนข้างหน้า แต่ก็ไม่ง่ายเลย บ้านใครวะ สวยชิบหาย ไอเอกที่นึกว่าหลับไปแล้ว กลับลืมตาขึ้นมาในช่วงเวลานั้นพอดี มันพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นพร้อมชี้ไปที่บ้านร้าง ผมแทบหยุดหายใจ ไอเอกยังไม่หยุดพูด มึงดูดิ แม่สาวนั่นโบกมือให้กูอยู่ตรงระเบียง ผมกลืนน้ำลาย รู้ดีว่าไม่ควรหันไปมอง แต่คำพูดของมันทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ มือผมชื้นไปด้วยเหงื่อ ผมบอกมันเสียงแข็ง อย่าทักอะไรทั้งนั้นนอนไปเลย ไอเอกยังไม่หยุด มันเริ่มชะโงกตัวออกไปทางหน้าต่าง แล้วโบกมือกลับ ผมยิ่งโมโห รีบเร่งเครื่องให้ผ่านตรงนั้นไปให้เร็วที่สุด มึงเห็นไหม เขากระโดดลงมานะ กูต้องไปช่วยเขา ไอเอกตะโกนลั่น และก่อนที่ผมจะห้ามอะไรได้ มันเปิดประตูรถแล้วพุ่งตัวลงไปทันที ผมตะโกนเรียกมันเสียงสั่น ขณะที่ความเย็นสุดขั้วโอบล้อมรอบตัว เสียงหมาหอนดังขึ้นมาจากทิศทางที่บ้านร้างนั้นอยู่ ความหนาวเย็นยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ไอ้เอกวิ่งตรงไปที่บ้านร้าง ท่ามกลางความมืดและหมอกที่ค่อยๆหนาขึ้น ผมวิ่งตามไปเพราะกลัวว่ามันจะเป็นอะไร จู่ๆ มันก็หยุดและหันหน้ากลับมา แต่มันไม่ใช่ไอ้เอกที่ผมรู้จัก ใบหน้าที่เคยเป็นของเพื่อนผมถูกแทนที่ด้วยหญิงสาวผมยาว ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยเลือด ดวงตาเธอแข็งกร้าวราวกับจะกลืนกินทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า
ที่กลัวอะไรหนูเหรอ
เสียงของเธอแผ่วเบา แต่เยือกเย็นจนขนลุกซู่ ผมวิ่งหนีสุดชีวิต เสียงฝีเท้าของเธอดังตามหลังมาติดๆ เหมือนกับว่ามันกำลังไล่ล่าผม ผมพยายามวิ่งสุดชีวิตฝ่าหมอกที่เริ่มหนาจนแทบมองไม่เห็นทาง มันทั้งมืดทั้งน่ากลัว แสงจันทร์ที่เคยส่องลงมาก็ถูกกลืนหายไปในความมืดมน ทุ่งนารกร้างข้างทางดูเหมือนจะยิ่งหลอนขึ้นในยามค่ำคืน เสียงหมาหอนยังดังไม่หยุด ผมหันกลับไปมองอย่างไม่ตั้งใจ และนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเห็น ร่างของหญิงสาวผมยาวในชุดขาวที่ไล่ตามหลังมา ผิวของเธอซีดขาว แต่ใบหน้ากลับมีรอยเลือดไหลอาบทั่ว ดวงตาของเธอแข็งกร้าวเหมือนสัตว์ร้ายที่หิวโหย
ให้หนูช่วยไหมพี่
เสียงเธอแหบพร่าดังก้องในหัวผม มือสีขาวซีดของเธอยืดออกมา ท่อนแขนยาวช้ำเลือดช้ำหนองมันยาวอย่างผิดธรรมชาติ ยืดออกมาราวกับจะคว้าผมไว้ ผมสะบัดตัวและพยายามเร่งฝีเท้า แต่ขากลับสั่นไปหมด ความกลัวเข้ามาครอบงำจนแทบจะเดินไม่ไหว ทุกอย่างดูมืดมนและน่ากลัวราวกับฝันร้าย ผมรู้สึกว่าผมของตัวเองลุกชันจนรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ไล่ตามหลังมา เสียงหมาหอนยังคงดังกึกก้องไม่หยุด เสียงนั้นดูเหมือนจะใกล้เข้ามาทุกที ผมหันไปมองอีกครั้ง ใบหน้าของหญิงสาวนั้นเริ่มเน่าเฟะ หนอนไต่ยัวเยียตามแก้มและจมูก รอยเลือดสีดำคลับไหลออกจากตาและปาก ผมหายใจติดขัด ความรู้สึกกลัวจับใจทำให้ผมต้องหนีให้เร็วที่สุด ในที่สุด ผมเห็นขอบถนนข้างหน้า และเห็นรถของผมที่จอดอยู่ไม่ไกล ผมเร่งฝีเท้าวิ่งกลับไปหารถของตัวเองแบบไม่คิดชีวิต ล้มลุกคลุกคลานจนรู้สึกเหมือนเข่าจะแตก แต่ผมก็พยายามลุกขึ้นมาวิ่งต่อ มันคือเส้นทางรอดเดียวที่ผมมี ผมต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ เมื่อมาถึงรถ ผมรีบเปิดประตูและกระโจนเข้าไปในรถอย่างรวดเร็ว มือสั่นเทากับกุญแจที่เสียบอยู่ในช่องสตาร์ท ผมพยายามหมุนกุญแจอย่างรีบร้อนแต่ เสียงเครื่องยนต์กลับไม่ติด หัวใจของผมแทบจะหยุดเต้น เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา ผมรู้ดีว่าถ้าผมยังอยู่ตรงนี้ ผมอาจจะไม่ได้กลับบ้านอีกเลย ในความมืดและเงียบ ผมได้ยินเสียงฝีเท้าหยุดอยู่ข้างประตูรถ เสียงหายใจหนักๆดังมาจากข้างนอก ก่อนจะมีเสียงแหบๆดังขึ้น
รถเสียหรือพ่อหนุ่ม
ผมสะดุ้งเฮือก ตะลึงงันเมื่อหันไปมอง เห็นใบหน้าชายแก่ที่เต็มไปด้วยคราบดินและหนอนเน่าเปื่อย จ้องมองผมจากหน้าต่างรถ กลิ่นเหม็นเน่าชวนสะอิดสะเอียนโชยมา พร้อมกับลมหายใจของเขา ใบหน้าที่บิดเบี้ยวเหมือนจะละลายออกมาจากกระดูก ผมพยายามหันหน้าหนีและกดล็อกประตูรถ แต่ในใจผมรู้ว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังขึ้น ใบหน้าของชายชราที่ตอนนี้เริ่มบิดเบี้ยวและเละเทะยิ่งขึ้นไปอีก เสียงหัวเราะลำสูงที่ดังก้องในหูของผม ราวกับจะกลืนกินสติของผมไปให้หมด แต่ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์กลับติดขึ้นมาเองอย่างน่าประหลาดใจ ผมไม่รอช้า เหยียบคันเร่งเต็มที่ และพุ่งออกไปจากจุดนั้นทันที ผมขับอย่างบ้าคลั่ง ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดในอก ระหว่างที่ผมขับออกมา เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากข้างรถ ไอ้เชน รอด้วย ผมแทบหยุดหายใจ เมื่อมองกระจกหลัง เห็นร่างของไอ้เอกวิ่งตามมาในความมืด ร่างมันดูซีดเซียว เหมือนเพิ่งหลุดออกมาจากความตาย ผมชะลอรถและปล่อยให้มันกระโจนขึ้นมาบนรถอย่างเร่งรีบ ใบหน้ามันซีดเผือด เหงื่อไหลท่วมตัว มึงหนีกูทำไมวะ ไอ้เอกหอบหายใจแรง มันนั่งนิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะเล่าถึงสิ่งที่มันเห็น มันบอกว่าผู้หญิงคนนั้น เธอตกลงมาจากระเบียง เธอโบกมือเรียกมันให้ไปช่วย แต่เมื่อมันเข้าไปถึงก็เจอแต่ความว่างเปล่า บ้านหลังนั้นมีเพียงหยากไย่แมงมุม ซากสัตว์เน่าเปื่อยที่ส่งกลิ่นเหม็นสาบ มันพยายามจะหนีออกมา แต่ก็เหมือนถูกดึงดูดกลับไปตลอดเวลา มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มันรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งไม่ยอมให้มันออกมา ผมนิ่งเงียบ ฟังมันเล่าพร้อมกับเหยียบคันเร่งเร็วกว่าเดิม ผมไม่กล้าเล่าเรื่องที่ผมเจอให้มันฟัง เพราะผมรู้ว่าไม่ว่าจะเล่ายังไง มันก็จะไม่เปลี่ยนความจริงที่ว่า เราสองคนเพิ่งรอดออกมาจากบ้านร้างที่เฮี้ยนที่สุดบนทางสามแพร่งนั้น และผมเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่า ผมจะไม่มีวันผ่านเส้นทางนี้ในยามค่ำคืนอีกต่อไป ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม เพราะบางครั้ง สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า แต่มันคือความจริงที่เราไม่อาจปฏิเสธได้ เรื่องนี้สอนให้เราระวังการไม่เคารพ หรือประมาทกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจ โดยเฉพาะเรื่องอาถรรพ์หรือสิ่งลี้ลับ ซึ่งอาจเป็นความจริงที่มองไม่เห็น การละเมิดหรือเล่นสนุกกับสิ่งที่มีคำเตือน เช่น นายเอกที่ทักผู้หญิงที่บ้านร้างทำให้เขาต้องพบกับความน่ากลัวและอันตราย การหลีกเลี่ยงสิ่งที่ดูอันตราย หรือไม่น่าไว้ใจ จึงเป็นการป้องกันตัวเองที่ดีที่สุด อีกทั้งเรื่องยังแสดงให้เห็นว่า ในสถานการณ์ที่น่ากลัวหรือฉุกเฉิน ความกลัวอาจทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด เช่น การหนีเอาตัวรอดโดยไม่คิดถึงเพื่อน สุดท้ายเรื่องนี้ย้ำเตือนว่า เรื่องลี้ลับบางอย่างอาจเป็นมากกว่าความเชื่อ มันอาจเป็นความจริงที่เราไม่ควรมองข้ามหรือปฏิเสธ เพราะความกลัวและความลึกลับนั้น อาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด